อร่อยไหมคะ กินนะชิมดิอร่อยไหม
No.
ตำไปดิตำไป เออ ตำมีซ้ายด้วยนะ แล้วก็ตำปุ๊ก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 ด้วยนะ ไวด้วย โอ้โห โอ้โห มีผัวได้แล้วเนี่ย ฮะ มีผัว มีผัวไหม มีผัวไหม อยากมีผัวไหม ฮะ อยากมีผัวไหม ฮะ
No.
<laughs> อะไร อืม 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 จ้ายับมา ยับมา ยับมา แม่ตำพริกกระเทียมพริกไทยเมื่อกี้เผ็ดนะ เออ อ่ะ อ่ะ แหม อืม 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 อืม
Emma.
อืม